สวัสดีค่ะวันนี้น้องน้ำจะมารีวิว
รีวิวอะไรคะ
ไอศครีม
ไหนไอศครีมแบบไหน นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนแบบนี้ค่ะ นั่งให้เรียบร้อย <laughs> แบบนี้ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ
แบบนี้ เค้ก
โอเค แกะตรงไหนนะนี่หรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บวิมีอะไรเนี่ยโหเพื่อนๆคะข้างในจะเป็นแบบนี้ มีอันนี้ให้หนึ่งอัน แล้วก็มีแบบนี้ให้หนึ่งชิ้น แล้วอะไรเอ่ย แล้วก็แบบนี้ให้หนึ่งซอง มา เรามาดูกันเลย เริ่มแกะนี้ก่อนเลยนะคะ
ว้าว
อันนี้น่าจะเป็นอะไรกล้วยไอศครีมอุ้ยน่ารักอ่ะ เรามาทำไอศครีมกันเลย เดี๋ยวเพื่อนเรากินเลยเหรอ ขั้นแรกเราต้องบีบนี่น่าจะเป็นครีม เอาครีมรสอะไร มี3รสนะคะ มีสตรอเบอรี่นมแล้วก็ช็อกโกแลตน้องมีเลือกอะไร
นี่จะเอาอันนี้
บีบอันนี้ใส่ลงไปในข้างในเลยลูก อุ๊ย ให้เพื่อนดูก่อน ให้เพื่อนดูก่อน เพื่อนๆคะดูดีน่ารักมากอ่ะน้องลินกินโชว์ดิ อุ๊ย เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย เราลองสีสตรอเบอรี่บ้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะสีสตรอเบอรี่บ้างนะ เราก็บีบไส้ใส่ลงไปค่ะ
คุณแม่กินได้
อันนี้ให้คุณแม่กินเหรอคะ นี่แบบนี้ แล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้ง นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ลินกินรสสตรอเบอรี่โชว์ดิ โอ้ย เป็นไง
เฮ้ย
ลินจะทำรสนมโชว์เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆใส่ให้ตรงลูกปิ้งเลย
ช้อปปิ้ง
<laughs> ว้าว อ่ะ โชว์เพื่อนซิเป็นไงหน้าตา โอ้ มี3รสชาติ น่ารักมาก เป็นขนมที่แบบเอามาทำเองสนุกนะคะ ก่อน
น้องนั่นจะทำสแน็คโชว์
อ๋อ จะทำรสช็อกโกแลตโชว์ ว้าว
ช้อปปิ้งให้
ว้าว ว้าว อุ้ยแบบนี้ค่ะ
น่ารักมากเลย
เฮ้ย <laughs> น่ารักมากเลยใช่ไหม เป็นไง
อร่อย
วันนี้น้ำรินชอบรสไหนมากกว่ากัน
ไม่ชอบพูดอันนี้
ชอบรสช็อกโกแลตอร่อยสุดใช่ไหมคะ
กดติดตามช่องน้ำด้วยนะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
โอเคนะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย